สวัสดีครับ วันนี้มาเรามากลางแดดร้อนๆนะเรามีมาเสนออีกหนึ่งคัน นี่เลยครับ เจ้าเขียวเหนียวซับฮีโน่วิคเตอร์สามสี่สี่นะครับ ขออนุญาตดับก่อน นี่ฮะ สีเดิม สีเดิม สวย กระบะเดิมพื้นเดิมครับ ตัวรถเดิมๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ อ่า ตอนนี้เราทำเป็นกันชนออนโรดนะฮะ แล้วก็เพิ่มเจ้าบันไดเป็นสามขั้นนะฮะทำให้ดู สวยมีมิติมากขึ้นนะฮะ นี่ฮะ เครื่องยนต์ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะครับ ล้างอย่างเดียว รถคันนี้เดิมเป็นรถร้านวัสดุก่อสร้างนะฮะ ใช้งานแต่เพราะร้านตัวเองไม่ช้ำครับกระทรงกระสีสวยมาก นะฮะ ชุดยางรองไม่มีแตกครับ บะสามเมตรแท้พื้นเรียบกริบ ยาง ใหม่ทั้งสิบเส้นเลยครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานยาวๆ พร้อมออปชั่นนะฮะ เช็คถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะครับ ถ่ายของเหลวอ่ะพูดง่ายๆถ่ายของเหลวให้ นะครับ สีสวยๆครับ ช่วงล่างสวยๆ รถไม่ช้ำครับ ไม้วิ่งเยอะหน่อย แต่ไม้แท้ไม่ทำครับ ก็ ตัววาล์วน้ำเป็น แบบปุ่มกด นะฮะมี safety น้ำเสมอกริบ ภายในภายในสวยฮะ ตัวนี้เป็นเฟืองเร็วนะครับ เท่าไหร่ก็ลองไปหารกันดูนะครับ คันนี้เราตั้งราคาไว้ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ราคาต่อรองได้ เครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้จนเต็มนะฮะ รถคันนี้เป็น ฮีโน่ วิคเตอร์ สามสี่สี่ ปลายปี ห้าเก้า นะฮะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ธันวา ห้าเก้า ละ มันก็ขึ้น หกสิบ แล้วล่ะครับ เจ้าของจดไวไปนิดนึง ก็ ย้ำนะฮะ คันนี้เราตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทต่อรองครับ หรือ ถ้าท่านใดจะเอาแม่ลูกก็ลองโทรมาคุยกันครับ ดูรถได้ที่อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยฮะ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หก หก เจ็ด เก้า ครับ Champ สุโขทัยยินดีบริการครับ